คู่มืออธิษฐานและอดอาหาร สี่สิบ วันเพื่อประเทศไทย โดยเครือข่ายอธิษฐานอวยพรประเทศไทย ร่วมกับ กปท และกปภ ส่งพระพรจากรุ่นสู่รุ่น สี่สิบ วันอธิษฐานแห่งชาติ Pray for Thailand Podcast
วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ในหัวข้อ ในผู้อื่นความรอดไม่มีเลย ข้อพระคัมภีร์สำหรับการท่องจำ ในกิจการบทที่ สี่ ข้อ สิบสอง ในผู้อื่นความรอดไม่มีเลย เพราะว่านามอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้นั้น ไม่โปรดให้มีท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า ฮีบรูบทที่ สอง ข้อ สาม เราจะรอดพ้นได้อย่างไร ถ้าเราละเลยความรอดอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ ความรอดนั้นได้เริ่มขึ้นโดยการประกาศขององค์พระผู้เป็นเจ้า และบรรดาผู้ที่ได้ยินพระองค์ก็รับรองกับเราว่าเป็นความจริง ความบาปร้ายแรงขนาดนั้นเชียวหรือ ความบาปฆ่าคนได้หรือ มารซาตานหลอกถามเราอยู่เสมอ เพื่อทำให้เราคุ้นเคย และรู้สึกสบายๆกับความชั่วร้าย บ้างก็เห็นเป็นเรื่องธรรมดา บ้างก็เห็นเป็นเรื่องสุดวิสัยยากที่จะต้านทานได้ ปล่อยให้ผ่านๆไป เดี๋ยวก็เอาตัวรอดได้เอง นี่คือคำโกหกที่กรอกหูเราบ่อยๆ แล้วเราก็ไม่รอดจากเวรกรรมสักที ถ้าพ่อแห่งความบาปไม่ใช่มารซาตาน ความบาปในตัวของมันเองก็คงไม่มีอำนาจอะไร แต่เพราะบุคลิกนิสัยของมารร้ายคือการก่อกบฏต่อพระเจ้า และนี่แหละคือดอกผลของความบาปที่สวนทางกับความชอบธรรมของพระเจ้า มารร้ายได้ล่อลวงมนุษย์มาตลอด พวกเขาถูกทดลอง ถูกหลอก จนต้องพ่ายแพ้ และต้องรับโทษร่วมกับสมุนของมารร้าย เพราะพวกเขาต่างก็ฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ของพระเจ้าจากแผ่นดินสวรรค์ การพิพากษาโทษของความบาปไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อพิพากษามนุษย์ แต่เพื่อพิพากษามารซาตานและทูตสวรรค์ที่กบฏ ดังนั้นโทษของมันจึงร้ายแรงมากๆ เมื่อมารซาตานชวนเราไปเป็นเพื่อน และเป็นหุ้นส่วนกับกิจการแห่งความชั่วร้าย ในที่สุดก็ชวนเราปฏิเสธและต่อต้านพระเจ้า ในโลกนี้เราเห็นลูกจำนวนมากมายที่เชื่อเพื่อนจนทำร้ายพ่อแม่โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ มีหลายคนที่เชื่อเพื่อนกิ๊กจนต้องกบฏต่อคู่สมรส สิ่งเหล่านี้มักเกิดขึ้นโดยที่พวกเขาไม่ได้ตั้งใจ เพราะพวกเขาไม่มีกำลังที่จะต้านทานสิ่งล่อลวงนั้น มารซาตานจะใส่เหตุผลที่ฟังดูดี ฟังดูน่าชื่นชม เพื่อให้เราเห็นสิ่งผิดเป็นถูก เห็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นเรื่องโง่ เหมือนคนไข้ที่ป่วยมากๆ จนต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาล แต่พอคุณหมอวินิจฉัยโรค เขากลับไม่ยอมฟัง ไม่ยอมรับรู้ และเดินกลับบ้านโดยไม่ให้ความร่วมมือ ลูกาบทที่ ห้า ข้อ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบสอง พระเยซูตรัสตอบพวกเขาว่า คนสบายไม่ต้องการหมอ แต่คนเจ็บป่วยต้องการ เราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรม แต่มาเรียกคนบาปให้กลับใจใหม่ พระเจ้าทรงยืนยันว่าพระเยซูทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของโลกแต่พระองค์เดียว โดยเงื่อนไขแห่งการอภัยโทษจากพระเจ้า แม้คำสั่งสอนของพระองค์ก็ไม่เหมือนใคร พระคริสตธรรมคัมภีร์ได้ยืนยันว่าพระเยซูทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของโลก สิบสาม ครั้ง นี่จึงเป็นเหตุผลที่เราประกาศด้วยความมั่นใจว่าในผู้อื่นความรอดไม่มีเลย หนึ่งยอห์นบทที่สองข้อสอง และพระองค์ทรงเป็นเครื่องบูชาลบบาปของเรา และไม่ใช่แค่บาปของเราเท่านั้น แต่ของทั้งโลกด้วย ฟิลิปปีบทที่สามข้อยี่สิบ แต่เราเป็นพลเมืองแห่งสวรรค์ และเรารอคอยผู้ช่วยให้รอดจากสวรรค์ คือพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้า ให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยกันครับ หนึ่ง ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงเลือกลูกให้ได้รับความรอดโดยพระคุณของพระเยซูคริสต์ ขอทรงนำลูกไปในทางแห่งความสว่างของพระองค์ เพื่อลูกจะส่องสว่างและนำคนมากมายมารับความรอดบาปจากพระเยซูคริสต์ สอง อธิษฐานเผื่อจังหวัดปราจีนบุรี นิมิต Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ในจังหวัดปราจีนบุรี คริสตจักรที่จะร่วมมือกันขับเคลื่อนจังหวัดด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และอนุชนวัยรุ่นที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในกปจ.ในด้านมีเดีย ไอที ดนตรี และกิจกรรมต่างๆ สาม อธิษฐานเผื่อจังหวัดมุกดาหาร การบุกเบิกคริสตจักร สามสิบ แห่ง และเสริมสร้างผู้นำ ยี่สิบเก้า คนภายในปี สองพันยี่สิบแปด สุดท้ายนี้ หากพี่น้องมีพระพรแบ่งปันสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนี้ เพื่อเป็นพระพรร่วมกัน ขอเชิญชวนพี่น้องกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อให้เนื้อหาทั้งสิ้นนี้ปรากฏแก่พี่น้องทุกท่าน สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับ